ก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งครับสำหรับวันนี้เราอยู่กับการลบไฟล์ Clear Cache ต่างๆใน Windows นะครับผมมาดูกันว่ามีวิธีไหนกันบ้างนะครับ สำหรับวิธีแรกของเราก็คือวิธีที่เข้าไปใน Run แล้วก็พิมพ์ temp นะครับลงไปมาดูเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คือให้เรามาที่ตัวนี้ก่อนนะครับปุ่ม shortcut ตรงนี้แหละนะครับ shortcut start ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วคลิกขวากดคำว่า Run นะครับปึ๊บพิมพ์ลงไปในช่อง Open ครับตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับตามนี้เลยนะครับก็คือมีเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ T E M P ตามด้วยเปอร์เซ็นต์อีกทีหนึ่งเสร็จแล้วกดโอเคลงไปนะครับ มันก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างของตัว temp ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ทำการกด Ctrl A นะครับที่แป้นพิมพ์นะครับ เสร็จแล้วกด Shift Delete นะครับที่แป้นพิมพ์เช่นเดียวกันครับอ่าเสร็จแล้วเราก็กด Yes ต่อไปได้เลยนะครับ ถ้าขึ้นลักษณะแบบนี้มากดคำว่า do this for all sequence item นะครับ กดเครื่องหมายถูกตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดกด yes ต่อไปครับ อันนี้เราก็กดเหมือนเดิมครับ แล้วก็กด skip ไปครับ โอเค ถ้า อันไหนที่มันยังมีอยู่เนี่ยแสดงว่าเรายังใช้งานอยู่นะครับ อย่างเช่นพวก OCam พวกอะไรเงี้ย อันนี้คือผมอัดไว้อยู่ มันก็เลยขึ้นแบบนี้มานะครับ โอเค ต่อไปเรายังมาอยู่ที่เดิมนะครับ ก็คือ คลิกขวานะครับ กดคำว่า run เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากคำว่า temp เนี่ยมาเป็นคำว่า recent แทนนะครับ ก็คือ R E C E N T นะครับพิมพ์ลงไปอย่างนี้นะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้มานะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการกด Ctrl A เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดทางด้านตัว Shift Delete นะครับ ในการลบนะครับ อ่า โอเคนะครับ กดปิดไปนะครับ อันนี้ครับถ้าใครใช้ Windows สิบ นะครับ มันจะสังเกตว่ามันจะมีแถบตรงนี้อยู่นะครับ นี่ไอ้แถบเนี้ยนะครับ ให้เรากดแถบ View นะครับ กดมานะครับ มันก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลื่อนลงไปนะครับ ลบวันที่เราใช้งานอยู่นะครับ เคลียร์ไปนะครับ ก็คือกดคลิกขวานะครับ แล้วก็กดอ่า clear all for นะครับ วันนั้นวันนี้นะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ อ่า อันนี้ก็จะช่วยเราเวลาเราทำงานก็จะช่วยเราดีขึ้นครับ มันก็จะเป็นแบบว่า ช่วยเพิ่มพื้นที่ในไดรฟ์ C ของเรานั่นเองครับ ประมาณนั้น ต่อไปครับเราก็มาที่ตัว This พี ซี นะครับถ้าใครไม่มี This พี ซี อยู่ใน Desktop ครับ ก็ ไปที่ตรงนี้นะครับคลิกขวาที่พื้นที่ว่างๆบน Desktop ของเรานะครับ เสร็จแล้วเลือกคำว่า Personalizer นะครับ กดลงไปนะครับปึ๊บ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเรามาที่ธีมครับ นี่ธีมนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราไปที่คำว่า desktop icon setting นะครับ กดลงไปปุ๊บหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมาลักษณะแบบนี้ เราก็ไปคลิกเครื่องหมายถูกนะครับ หน้าคำว่าคอมพิวเตอร์นะครับอ่าเสร็จแล้วกดโอเคลงไป เท่านั้นเองนะครับ มันก็จะมาโชว์อยู่ตรงหน้าเดสก์ท็อปของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับให้เราทำการดับเบิลคลิกที่ตรง This พี ซี เนี่ยนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกอีกทีหนึ่งใน Drive C นะครับ ตัวนี้นะครับ Drive C นะครับผมจะเป็น Open นะครับ เสร็จแล้วไปที่โฟลเดอร์ Windows นะครับ คลิกขวา Open เหมือนเดิมนะครับ อ่าเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับ มันจะมีคำว่าซอฟต์แวร์อยู่นะครับ นี่นะครับซอฟต์แวร์ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีคำว่าดาวน์โหลดอยู่ กดคำว่าดาวน์โหลดลงไปนะครับ ถ้าในนี้มันมีไฟล์อยู่ให้เรากด Ctrl A แล้วก็กด Shift Delete ลงไปได้เลยนะครับอ่าเป็นการเคลียร์ ไฟล์ขยะอีกหนึ่งช่องทางนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปเรากดปิดไปได้เลยครับอ่า เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาที่ปุ่มไอคอน Start เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับไอคอน Start เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดขึ้นมานะครับปึ๊บ ไปที่ตู้ฟันเฟืองนะครับนี่เขียนว่า setting ตรงนี้นะครับ กดลงไปหนึ่งครั้งนะครับ ไปหาคำว่า system นะครับ นี่ อ่า system นะครับ ปึ๊บโผล่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ เรามาที่คำว่า store นะครับ store เสร็จแล้วเนี่ยเราก็รอนะครับ ให้ทางด้าน temporary file เนี่ยมัน เต็มนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกที่คำว่า temp ลงไปนะครับ แล้วเราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับนี่ ตอนนี้ไฟล์ของเราจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เมกะไบต์นะครับ มีทุกไฟล์ครับ เราก็กดทุก delete เลยครับมีช่องว่างไหนเราก็กดให้หมดเลยนะครับ ข้างหน้าเนี่ยนะครับ ติ๊กถูกให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็มากดคำว่า remove file นะครับ กด remove file ลงไปนะครับ แล้วเราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับอันนี้คือเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรากดปิดนะครับ เท่านี้เองครับเราจะได้การเคลียร์พื้นที่ของ Drive C นะครับที่มันหายไปที่มันเต็มนะครับกลับมานะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราใช้งานกับพวกโปรแกรมตัดต่อนะครับอย่างผมเนี่ยใช้ Wondershare Filmora นะครับ เราก็สามารถเคลียร์ตัวไฟล์ Render ได้เช่นเดียวกันนะครับ วิธีการเคลียร์คือให้เราไปที่ตัว This พี ซี เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Document นะครับ กดไปนะครับ จะมีคำว่า folder Wondershare อยู่ตรงนี้นะครับ กดลงไปหนึ่งครั้งนะครับ ต่อมาคลิกขึ้นมานะครับ ไปต่อยาวๆเลยนะครับ มันจะมีคำว่า render อยู่ตรงนี้ครับ ให้เราคลิกดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ อ่ะดับเบิลคลิกเข้ามาอีกรอบหนึ่งครับ แล้วเราก็คลุมทั้งหมดเลยนะครับ ที่อยู่ในนี้ เสร็จแล้วกด Shift Delete นะครับ อ่า ปึ๊บ อ่ากด Shift Delete ไปนะครับ ตรงนี้มันก็จะช่วยในการเพิ่มพื้นที่ในการทำงานของเราให้ดีขึ้น แล้วก็โปรแกรมมันจะสามารถ ไม่ต้องเก็บพวกไฟล์ขยะให้มากขึ้นอะไรเงี้ย มันจะทำให้การทำงานดีขึ้นนั่นเองครับ โอเค ผมฝากไว้แค่นี้แหละครับ แล้วพบกันใหม่สำหรับคราวหน้า สวัสดีครับ